สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ คิมเบอร์ลี่ปล่อยภาพแซบทริปสมุย ฝีมือหมาก ปริญ เป็นมากกว่าแฟนไปแล้วจริงๆสำหรับคู่ เอ็ม เค พระเอกหนุ่มหมาก ปริญ กับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ เพราะคู่นี้มีความสนิทจนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว เรียกว่าแต่ละฝ่ายก็เข้ากับอีกครอบครัวได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีทริปครอบครัวแบบทีๆ เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเห็นคิมเบอร์ลี่ไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวของหมาก และล่าสุดก็จัดไปอีกหนึ่งทริป พาครอบครัวไปเที่ยวทะเลสมุย แม้ว่าจะไปกันหลายคน แต่ทริปนี้ก็ยังได้เห็นภาพความหวานของหมากคิมเบอร์ลี่ ผ่านโซเชียลในหลายมุม อย่างโมเมนต์ที่จับมือกัน นั่งดูวิวทะเลที่คิมเบอร์ลี่โพสต์ลงสตอรี่นั้น โรแมนติกมาก รวมถึงทริปนี้หมาก ปริญ ก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม เป็นตากล้องให้คิมเบอร์ลี่ โดยเฉพาะคิมเบอร์ลี่ในชุดว่ายน้ำ ตั้งแต่ชุดวันพีซที่แอบเซ็กซี่เว้าหลัง หรือจะเป็นชุดว่ายน้ำกับท่าโพสเดินขึ้นบันได ของคิมเบอร์ลี่ก็เซ็กซี่ไม่เบา คิมเบอร์ลี่สวยมาก แถมตากล้องก็ฝีมือดีถูกใจ ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้หมาก ปริญ และคิมเบอร์ลี่ มีความหวานแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ